อยากลองทำให้ได้สักครั้งหนึ่ง เผื่อมันจะแบบได้ก้าวผ่านเส้นบางๆ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Catness ด้วยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีโยโกคาวะ จังหวัดกุนมะ
เมื่อช่วงเช้าเราเดินทางออกจากสถานีอุเอโนะค่ะ วันนี้เราใช้โจเอสึชินคันเซ็นปลายทางสถานีนิงาตะ แต่ว่าเราไปลงที่เมืองทากาซากิ วันนี้เป็นวันที่สองนะคะที่เราใช้ Tokyo wide pass ซึ่งเป็น pass ที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่ต้องการไปเที่ยวสถานที่ฮิตรอบๆโตเกียวแบบไปเช้าเย็นกลับ plan ของเราในวันนี้นะคะ เราจะไปเดินป่าที่สถานีโยโกกาวะจังหวัดกุนมะ เมื่อวานเราไม่ได้กินข้าวทั้งวันใช่ไหมคะ เราเลยเข็ดค่ะ วันนี้เราเตรียมเสบียงมากินบนรถไฟ พร้อมทั้งเครื่องดื่มชูกำลังด้วย
ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีโยโกกาวะแล้ว นี่คือที่เราอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นทางรถไฟเก่า สถานีเก่า แล้วเราจะข้ามไปที่จริงเดินไปจนถึงคารุอิซาวะได้เลย หลังจากที่เราพลาดการขึ้นเขาจริงๆจังๆเมื่อวานนี้ วันนี้เราก็เลยอยากลองทำให้ได้ มันเป็นโอกาสที่ดีและเป็นวันหยุดยาวด้วย แรกเราจะไปนี่ก่อน อาปุโตมิติ อาปุโตมิติคือ อาปุโตมิจิ วันนี้เรา <laughs> ล่าเริงกว่าเมื่อวานนะ เพราะว่าแลดูเหมือนจะมีเพื่อนร่วมทางไปยาวๆ เพราะทุกคนข้างหลังก็เหมือนกัน ข้างหน้าก็ด้วย แต่งตัวกันแบบว่า เออ เหมือนต้องการมาเดินป่าจริงๆ เราหวังนะว่าวันหนึ่งเราจะเดินจนแบบ เออ สามารถเดินคนเดียวได้ แต่ว่าไอ้เรื่องกลัวผีเนี่ย เรากลัวมาตั้งแต่เด็กแล้วไง ร้อนมากทุกคน คืออันนี้เป็นทางรถไฟเก่าเมื่อก่อน อ่า จากโยโกกาวะก็จะมีไปอีก substation หนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำการละ รถไฟกำลังมา มันก็เหมือนรถไฟตามสวนสนุกเดียนะ เส้นทางนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะที่ใบไม้เปลี่ยนสีน่าจะสวย และโมมิจิเต็มเลยสองข้างทาง คือสมัยที่รถไฟมันเปิดใช้จริงๆอ่ะ มันต้องสวยงามมากเลยแน่ อันนี้ทุกคนเป็นสถานีรถไฟเก่าร้างชื่อว่า Substation มารุยามะ โอมารุยามะ Substation คือที่จริงดูภายนอกอ่ะ ก็ดูไม่ค่อยเก่าอะไรขนาดนั้นหรอกเนาะ มันก็ดูขลัง เออ สวยดีอะ สวยและดูลึกลับ คือตอนนี้เหมือนในหลายคลิปเนาะเวลาเราออกป่าหรืออะไร เราอยู่คนเดียวนะคะ ถ้าเห็นใครก็ไม่ต้องบอกเรานะ โอเค こんにちはよろしくお願いしますก็คือต้องขออนุญาตเผื่อเขามีเจ้าที่เจ้าทางเนาะเรามาเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมเก่าๆ คือสร้างตั้งแต่ปีประมาณหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบอืม คือที่จริง route เนี้ย route ทางรถไฟสายเก่าเนี่ยมี อะไรต่อมีอะไรที่สร้างจาก อิฐบล็อกแดงๆเนี่ย เยอะอยู่พอสมควร คือเขาก็อนุรักษ์ไว้ให้เป็นพื้นที่ ท่องเที่ยว รถไฟเมื่อกี้เหมือนกันก็เป็นรถไฟนำเที่ยว น่าจะไปอีก station หนึ่งแล้วก็กลับมา เดี๋ยวเราไปหามุมถ่ายรูปไกลๆก่อน เธอ ข้างหลังคือเด็กเด็กน้อยเลย แบบน่าจะมอต้น หรือประถม มาคนเดียวจริงเหรอ น้องกล้ากว่าเราอีกนะ มันก็เก่งเนาะ แสดงว่าถ้าเด็กทำได้ เราก็ต้องทำได้ <laughs> แต่คือเมื่อกี้ใช้เด็กจริงป่ะอ๋อนางอาจจะมากับแม่นางนี่ไง อาจจะนะ ร้อนอ่ะ คือร้อน วันนี้คือถือว่าได้เดินที่มันแดดส่อง เมื่อวานที่ไปเดินริมทะเลสาบอ่ะ มันยังเป็น ร่มไง แล้วก็ลมพัด เย็นเพราะอยู่ใกล้น้ำอะเนาะ คือมาถึงตรงนี้มันก็เป็นป่าจริงๆแล้วเนาะ แต่ว่าใกล้ๆก็มี ทางรถไฟแล้วก็แม่น้ำ รถไฟกลับแล้ว ฮ่าฮ่าหน้าสลอน <laughs> สองข้างทางเนี่ยเป็นต้นโมมิจิเนาะหรือต้นเมเปิลนั่นเอง คือถ้าใบไม้เป็นสีเนี่ยรับรองว่าที่นี่ก็เป็น อีกหนึ่งที่ที่เราอยากกลับมา อยากกลับมาหลายที่เหลือเกิน <laughs> สวนทางกับไอ้นี่ไหมสังขาร เราเดินมาถึง อุโมงค์ มีป้ายบอกว่ามีห้องน้ำให้บริการอยู่ อืม อืม ไม่มีใครเลย ฝั่งนี้ก็เช่นกัน ทุกคนดูสภาพเราสิ เหนื่อยมาก เป็นป้ายบอกทาง ก็มีทางไปออนเซ็นร้อยบาทร้อน จริงๆอยากแช่ขาอยู่นะ แล้วก็มีไปอุซุยเลค หนึ่งจุดหนึ่ง กิโล แล้วก็ไปสะพานแว่นตา สองจุดหนึ่ง ที่เรามาเมื่อกี้ สองจุดเจ็ด กิโล ค่ะ คือเอาจริงๆจากสถานีไป แว่นสะพานแว่นตาก็ ห้า กิโล เห็นออนเซ็นนะไม่ได้อยากเข้าหรอกนะ แต่ว่าในออนเซ็นอะมีร้านอาหารไง เออ แล้วก็มีเบียร์สดด้วย <laughs> มันใช่เวลาไหมคะ เป็นออนเซ็น คือต้องเอารถมาแหละ หรือไม่ก็นั่งรถไฟเมื่อกี้ ถ้าหน้าหนาวก็น่ามาอยู่ เดี๋ยวเรานั่งพักแป๊บ ทางน้ำผ่าน น้ำเยอะมาก อันนี้ก็คือรางรถไฟที่เราเดินผ่านมาตะกี้นี้ คือถ้าใครสะดวกเดินขาเดียวก็นั่งรถไฟเอาก็ได้นะ ร้อน น่าทนไม่ไหวแล้ว เราก็ออกเดินทางต่อ อีก สองจุดหนึ่ง กิโล ปัญหาเกิดค่ะ คือ เราต้องเดินลอดอุโมงค์นี้ไปเนี่ยสิ ซึ่ง ไม่มีคนเลย ไฟส่องสว่างรู้สึกมันจะเป็นไฟเซ็นเซอร์เลยนะ มองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลยอะ ถ้าเห็นอะมันยังพอรู้ไงว่าอุโมงค์สั้นหรือยาว มีคนเดินสวนมาพอดี เราก็เลย เดินสู้ออกไป มาคนเดียวนี่มันกลัวจริงๆนะคะ こんにちは。คือที่จริงแล้วอ่ะอุโมงค์มัน มันไม่ยาวเลยเว้ยแต่ว่า มันจะมีทอดหนึ่งที่เหมือนเป็นโค้งพอดีแล้วมันจะไม่เห็นแสงปลายอุโมงค์จากทั้งสองด้าน ซึ่งพอเดินเข้ามานิดนึงเนี่ยก็จะเห็น คือ อุปสรรคของการ มาเที่ยวคนเดียวของเราเนี่ยก็จะมีอย่างเดียวเลยเนาะ เราเป็นคนขี้กลัวกลัวทุกอย่าง ก็มีก็ผีเออ แต่ไหนๆอ่ะ ก็อยากลองทำให้ได้สักครั้งหนึ่งเผื่อมันจะแบบได้ก้าวผ่านเส้นบางๆมีคน น่าจะเป็นเด็ก ถึงทางออกแล้ว เสื้อ เสื้อ <laughs> รู้สึกเหมือนชีวิตได้ ปลดล็อกบางอย่างเดินไปถึงสะพานแว่นตา แล้วก็จะเดินกลับ ผ่านจุดสำคัญมาแล้วทุกคน ที่จริงหลุดเนี้ยดูจะน่ากลัวกว่าเมื่อวานนะ แต่ว่ามันยังพอมีคนไง อุ้ยมองเห็นเขาสูงๆอ่ะ ด้านหลังอ่ะ มันจะเป็นเงาๆคล้ายๆเมฆ คือเมื่อกี้เราเพิ่งวิ่ง ลอดอุโมงค์มาอีกหนึ่งอุโมงค์ วันนี้มันมีความ กลัวมากกว่าเมื่อวานก็จริง แต่ว่าอย่างน้อยเรายัง ได้ลองทำ มันมีสะพานแดงๆนั่น อยู่ท่ามกลางหุบเขา ข้างหน้ามีอุโมงค์อีกแล้ว ลอดอุโมงค์ประมาณ ผ่านมาแล้วสองอันใช่ปะ อันหน้าก็จะเป็นอันที่สาม แต่ตรงนี้ติดถนนนะ ก็มีรถผ่าน เราถึงทางออกแล้วทุกคน แหม คนมาจากไหนกันเยอะแยะ ให้เราโดดเดี่ยวอยู่ได้ตั้งนาน อ๋อ นี่เป็นทางที่เดินป่าที่แท้ทรู มันมีลานจอดรถแล้วคนก็ขึ้นมาเที่ยว อ๋อ ถึงแล้วไง สะพาน ไอ้นี่อ่ะ เมกาเนะ ไม่ ไม่มีคนใช้แล้ว เอาไว้ถ่ายรูปสวยงาม เดี๋ยวหาทางลงก่อน ลองเดินเข้าป่าหน่อยสิ ฮ่า อู้ เป็นหน้าผาค่ะ ลงไปเป็นถนนเลย แล้วก็เป็นลานจอดรถ อ่ะ เราจะเดินลงไปด้านล่างแล้ว เสียงน้ำดังมาก เสียงน้ำตก คนก็ส่วนใหญ่เขาน่าจะเอารถมามั้ง แต่ก็พอมีนะคนที่เดินป่า ดูน้ำตกก่อน ไม่ใช่น้ำตกหรอกน้ำธรรมดา อันนี้สะพาน นี้ไงที่เราอยากมา โอ้โห ใหญ่โตมาก
สะพานนี้สร้างมาจากอิฐแดงนะคะ สร้างขึ้นในช่วงปี หนึ่งแปดแปดศูนย์ สมัยที่ญี่ปุ่นเริ่มทำการค้ากับต่างประเทศในช่วงแรกๆ เป็นทางรถไฟสายชินเนสึนะคะ เป็นรถไฟสายแรกๆที่สร้างข้ามประเทศญี่ปุ่นระหว่างตะวันออกไปตะวันตก ถึงแม้ในปัจจุบันทางรถไฟสายนี้จะไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็อนุรักษ์ไว้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ รายละเอียดและข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการสร้างรถไฟสายชินเนสึนี้นะคะ เราเขียนไว้ใน description ค่ะ ถ้าใครสนใจลองอ่านดู
ว้าย ใหญ่อลังมากทุกคน ถึงไม่ได้ใช้แล้ว อืม แต่เก็บให้มันเป็น อะไรที่ทรงคุณค่า คือมันมีความขลังน่ากลัว เออ เก่าๆ สร้างมาตั้งแต่หนึ่งแปดเก้าศูนย์น่าจะได้ คุ้มไหมที่ยอมกลัวเดินฝ่าอุโมงค์ทั้งหลายแหล่ ก็สวยดีนะ เออก็ถือว่าเป็น ที่ที่เราอยากมา เราได้มา เดี๋ยวเราเดินกลับละ เข้าอุโมงค์ตั้งหลายลูก อุโมงค์ลูกแรกอะเรียกว่าลูกป่ะ ลูกแรกกับลูกสุดท้ายเนี่ยก่อนถึงสะพานแว่นตาเนี่ย คือจะยาวสุดยาวแบบมองไม่เห็นแสงปลายอุโมงค์อีกด้านหนึ่ง มันก็จะบิวให้กลัวๆนะ แล้วจะบอกว่า มันจะมีอะไรแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ซึ่งของจริงอะมันมืดมากเลยนะ แต่ว่ากล้องมือถือมันปรับให้สว่าง คือเวลาเราเดินพยายามไม่มองใช่ปะ คือเวลาหางตามันคอยจะดึงดูดอะไรที่มืดๆอ่ะ มันก็กลัวอย่างช่วยไม่ได้ สรุปเราเดินผ่านมาทั้งหมดสี่อุโมงค์นะ จากสถานีโยโกกาวะไปสะพานแว่นตาเมื่อกี้ สี่อุโมงค์คืออุโมงค์แรกกับอุโมงค์สุดท้ายก่อนถึงจะยาวที่สุด สำเร็จแล้วทุกคนหลังจากนี้เราก็แค่เดินจากตรงนี้ซึ่งเป็นทางโล่งๆ ไปจนถึงสถานีโยโกกาวะกลับมาทางเมื่อเช้าทางทอดยาว ไม่มีผู้คน อีกแล้ว ฝนมันจะตกด้วยเดี๋ยวเรารีบเดินทำเวลาสักนิดนึง ขากลับอะมันเหมือนไม่ค่อยกลัวนะ เพราะว่าเหมือนเราไปรู้มาแล้วไงว่าเราว่าข้างหน้ามันมีอะไรใช่ไหม แล้วขากลับตรงไปเนี่ยเราก็รู้ว่ามันก็มีสถานีที่และหมู่บ้านคนที่ค่อนข้างใหญ่ เราก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้ยังมีอย่างหนึ่งคือฟ้าร้อง เหมือนฝนจะตก แต่ดูพยากรณ์อากาศแล้วถ้าฝนตกเนี่ยคือตกยาวไปยันหกโมงเย็นเลย เราก็เลยเดินเลยดีกว่า กลับมาถึงที่นี่อีกแล้ว มันมีของอยู่ข้างในนะ พวกหัวรถไฟเก่าๆ แต่เราก็ไม่กล้าส่องมาก กลัวเจออะไรที่ไม่ใช่ ถือว่าจะสำเร็จแล้วนะทุกคน ก็อีกประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆเราก็จะถึงสถานี โยโกกาวะแล้ว เดี๋ยวเราจะไปไมบาชิต่อแล้วก็จะไปหาข้าวกินที่นั่น วันนี้ยังไม่ได้กินกาแฟเลย เดี๋ยวขอชิลหน่อยกลางวัน เพราะว่าต้องพักแล้วแหละ เพราะว่าเดินเยอะมาก เมื่อวานก็เดินเยอะ เหนื่อยติดต่อกันแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นไม่ไหว คือข้อเสียอย่างหนึ่งอะเวลาใช้พาส Tokyo wide pass เนี่ย ถ้าเที่ยวแบบแบบเนี้ย คือแบบไปเดินป่าอะไรเงี้ย เที่ยวติดต่อกันสามวันอะร่างจะพังเอา ข้างหน้าเป็นสะพานแขวน สำหรับรถวิ่ง นี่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  ต้นนี้ หอมมึนลี ไม่รู้ต้นอะไร พอเข้ามาใกล้สถานีแล้วก็เจอคนเยอะเลย รถไฟกำลังมาอีกแล้ว เดินมาถึงสถานีละ มันเป็นคล้ายๆพิพิธภัณฑ์รถไฟเก่าเนี่ยแหละ มีรถไฟไอน้ำด้วย <laughs> อย่างน่ารักอ่ะ นี่ลูกอะไรอ่ะ กีวีเหรอ ถามจริงกีวีเหรอ ทำไมไม่โดนเก็บกินหรือว่ายังกินไม่ได้ กีวีชัดๆนี่ ดูไฮเดรนเยียดิ พอมันเหี่ยวแล้วมันไม่ร่วงอ่ะ มันดูแบบ อืม ช้ำเลือดช้ำหนอง เราไม่ค่อยอยากมองเลย ไม้เป็นรูเยอะมาก บ่งบอกว่าที่นี่หนอนครองจ้า รถไฟหัวรถจักรไอน้ำมาแล้ว <laughs> กลับมาที่ทากาซากิแล้ว ด้านหน้าสถานีไมบาชิ นี่เราเดินมาฝั่งจูโอไมบาชิ น้ำเยอะมากๆ อันนี้คลองกลางเมืองเลยนะ เฮ้ย มันดูน่าจะล้นเนาะ อุ๊ย สรุปเราเดินมาที่หมาย โดยไม่ได้พักกินข้าวแล้ว เดินมาเลย เฮ้ย เขาให้เข้าฟรีจริงเหรอเนี่ย เหนื่อยมากทุกคนอย่ารังเกียจเรานะเหงื่อ เราเชื่อว่าคนญี่ปุ่นเหม็นบนรถไฟนะวันนี้ แต่วันนี้ขอ ขอเป็นตาเราวันหนึ่ง <laughs> ให้เข้าชมฟรีด้วย สมัยที่ญี่ปุ่นเริ่มส่งออกไหม และผ้าไหม ก็เริ่มมีคนจากต่างประเทศเข้ามาซื้อใช่ไหม แล้วคราวนี้เขาก็เลยแบบ ก็ถือว่าเป็นธุรกิจสำคัญแล้วคนที่มาซื้อพ่อค้าอะไรเงี้ย ก็เป็นแขกคนสำคัญเขาก็เลยสร้างที่นี่ไว้เพื่อเป็นเรือนเรือนรับรองห้องนี้คือเก็บหนังสือรูปภาพที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเมืองไมบาชิ อันนี้ขึ้นมาชั้นสองแล้ว สร้างแต่ปีหนึ่งแปดเก้าสาม สมัยนั้นที่นี่คงแบบเป็นเมืองที่แบบรุ่งเรืองมากๆอะ คืออะไรๆก็โดนสร้างสมัยนั้นเออเราชอบอะไรแบบนี้เนาะ กลิ่นเสื่อทาทามิเขามีกลิ่นนะ มันหอมๆดี เขาขัดกระจกใสมาก แยกเป็นส่วนแบบส่วนอาคารหลักคืออาคารนี้ที่เป็นห้องโถง แล้วก็เป็นห้องเล็กๆนี่จะเป็นเดาว่าน่าจะเป็นส่วนที่จัดเตรียมของ หรือห้องพัก เออห้องพักละนี้ อืม ก็เหมือนเรียวกังนะ ก็เป็นห้องโถงใหญ่เหมือนกัน ห้องนี้เป็นห้องขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ เสื่อทาทามิ หรือ สองร้อยเจ็ดสิบ สแควร์เมตร สร้างโดยปราศจากเสา เอาจริงๆญี่ปุ่นก็เก่งวิศวกรรมมานานแล้วเหมือนกันเนาะ สร้างเสร็จหนึ่งปีหนึ่งแปด แปดสี่ คือแบบห้องก็เป็นห้องแบบ คือญี่ปุ่นมันจะไม่มีห้องโถงอย่างนี้ใช่ไหม ก็จะเป็นห้องโถงแนวแนวตะวันตก เอาไว้จัดกิจกรรมเต้นรำอะไรพวกนี้ แล้วก็ เออ แต่ว่าพื้นเป็นเสื่อทาทามิ โคมไฟเป็นแบบตะวันตก ไงเราเห็นในรูปอะ คือตอนกลางคืนถ้าเปิดไฟคือจะสวยมากๆ เขาจะเปิดตั้งแต่ห้าโมงครึ่ง อืม หน้าร้อนเปิดหกโมงครึ่ง งั้นก็ต้องรออีกหน่อย นี้ตอน อ่า กี่โมง สี่โมงครึ่งยังไม่เปิดไฟนะ เราคิดว่าเราได้ที่รอดีๆแล้วนะ ก็จะนั่งรอตรงนี้นี่แหละ เดี๋ยวเขาเปิดไฟ อ่า หกโมงครึ่ง ก็ดูเสร็จถ่ายรูปเสร็จแล้วค่อยกลับ ใกล้ได้เวลาแล้ว เหลืออีกหนึ่งนาทีเขาจะเปิดไฟ เราจะรีบถ่ายรูปรีบกลับ ตอนนี้นะ ยังไม่มีไฟ ค่อยๆมีแสงแล้ว น่าจะได้ประมาณนี้
สุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้หาอะไรกินเป็นกิจลักษณะค่ะ เพราะเรารีบกลับค่ะเหนื่อยมาก ก็เลยซื้อของกินเล่นมากินบนรถไฟระหว่างทางกลับ ก็เป็นอีกทริปที่น่าประทับใจสำหรับเรานะคะ ได้เดินทางไปยังที่ที่ไม่เคยไป ได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็น เหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครถูกใจคลิปนะคะ รบกวนกดไลค์ ถ้าใครยังไม่ได้ Subscribe รบกวน Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ